สวัสดีครับ ลองจินตนาการถึงการเลือกตั้งปี 2569 ของไทยนะครับ ครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่การเข้าไปกาบัตรเลือกพรรคการเมืองเหมือนเดิมๆอีกแล้ว แต่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนสงครามครั้งใหญ่เลย ระหว่างสองขั้วอำนาจที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันดีก่อนว่า สงครามที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของประเทศเราได้ยังไงบ้าง โอเคครับ สมรภูมิหลักของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันคือการปะทะกันระหว่างสองคำนี้เลยครับ กระแสกับกระสุน ฝั่งกระแสเนี่ยมันคือพลังของอุดมการณ์พลังของคนรุ่นใหม่ แล้วก็ความต้องการที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกระสุน อันนี้ก็คือการเมืองแบบดั้งเดิมเลยครับ ที่ใช้เครือข่ายอุปถัมภ์หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบ้านใหญ่ แล้วก็แน่นอนมีทรัพยากรมหาศาลเป็นฐานอำนาจสำคัญ การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่ว่าฉากหลังของนั่นคือสภาพเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าตึงเครียด แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลย ซึ่งในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเศรษฐกิจแบบย้อนแย้งครับ แล้วไอ้ความย้อนแย้งที่ว่านี้แหละ คือหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมดที่เรากำลังจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ คือในด้านหนึ่งของความย้อนแย้งเนี่ย รัฐบาลก็สามารถชี้ไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจภาพรวมที่ดูดีได้นะ อย่างเช่นตัวเลข GDP ที่มันดูเหมือนจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากการลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ ซึ่งถ้าดูตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันก็ควรจะเป็นข่าวดีถูกไหมครับ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ในชีวิตจริง ๆ ของคนเดินดินทั่วไปเลยเนี่ย ราคาอาหารจานด่วนกลับพุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจเลยทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่า เอ๊ะ ถึงตัวเลขรวมมันจะดี แต่ทำไมเงินในกระเป๋ามันแฟบลงเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ ไอ้ความตึงเครียดระหว่างตัวเลขสวยๆ บนกระดาษกับความจริงในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยของความขัดแย้งทางการเมือง แล้วคำถามก็คือ ความไม่พอใจที่มันคุกรุ่นอยู่ใต้ดินแบบนี้เนี่ย มันจะระเบิดออกมากลายเป็นวิกฤตทางการเมืองแบบเต็มรูปแบบได้ยังไง คือแหล่งข้อมูลเขาก็ได้จำลองลำดับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นไว้แบบนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่เลยครับ ที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธา คือมันเริ่มจากความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆภายในพรรคร่วมรัฐบาลกันเองนี่แหละ แต่เรื่องมันกลับลุกลามบานปลายไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดสภาล่มครั้งประวัติศาสตร์ขึ้นมา พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันก็เลยไปจุดชนวนความโกรธของผู้คนในโลกออนไลน์ ให้ทะลักออกมากลายเป็นแฟลชม็อบบนท้องถนน แล้วสุดท้ายก็บีบให้รัฐบาลไม่มีทางเลือก ต้องยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ในที่สุด พูดง่ายๆ ก็คือฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ยตกที่นั่งลำบากแบบสุดๆ เลยครับ คือถูกบีบให้ต้องลงสู้ในสนามเลือกตั้ง ในจังหวะที่ตัวเองเสียเปรียบที่สุด เพราะว่าต้องเผชิญหน้ากับคลื่นความไม่พอใจมหาศาลจากประชาชนที่กำลังโกรธ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองถูกหักหลัง เอาล่ะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วฝ่ายที่มีทรัพยากรเยอะๆ หรือฝ่ายกระสุนเนี่ย เขาจะวางแผนรับมือกับเรื่องนี้ยังไง พอหลังชนฝาแบบนี้เนี่ย แหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าฝ่ายรัฐบาลมีทางเลือกเชิงกลยุทธ์อยู่ 3 ทางหลักๆ เลยครับ ก็มีตั้งแต่การใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย ไปจนถึงการสร้างความกลัวเพื่อดึงคะแนนเสียงกลับมา และจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากว่าพวกเขาจะเลือกใช้ไพ่ตายใบแรกครับ นั่นก็คือ ยุทธการฝนตกทั่วฟ้า หรือก็คือการอัดฉีดนโยบายประชานิยมแบบสุดขั้วเพื่อพลิกเกมกลับมาให้ได้ กลยุทธ์นี้ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือการใช้ทรัพยากรทางการคลังของรัฐเนี่ยแหละครับ เพื่อตอบสนองความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจที่คนจำนวนมากกำลังเจออยู่แบบตรงๆเลย ผ่านการแจกเงิน หรือว่าการลดหนี้ขนาดใหญ่ในช่วงหาเสียงนั่นเอง แต่กลยุทธ์นี้ก็มีความเสี่ยงสูงมากเหมือนกันนะครับ เพราะมันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทันทีเลยว่า นี่คือความพยายามที่จะแก้ปัญหาจริง ๆ หรือเป็นแค่การเอาเงินมาฟาดหัว เพื่อซื้อเสียงกันแน่ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือฝ่ายกระแส ซึ่งเป็นพลังที่เติบโตมาจากความรู้สึกของสังคมเป็นหลักเลย พลังของฝ่ายกระแสเนี่ย มันมาจากการหยิบเอาความคับข้องใจจากภาวะเศรษฐกิจแบบย้อนแย้งเนี่ยแหละครับ มาขยี้ให้มันชัดขึ้นไปอีก จนอาจจะสรุปได้เป็นประโยคที่ว่า รัฐบาลน่ะมีเงินนะ แต่บริหารไม่เป็น จนของแพงไปหมด แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่โครงสร้างจริง ๆ ข้อความหลักของฝั่งนี้ก็เลยพุ่งเป้าไปที่การตอกย้ำประเด็น รวยกระจุกจนกระจาย คือเขาจะชี้ให้เห็นช่องว่างระหว่างตัวเลขความสำเร็จของรัฐบาล กับความยากลำบากในชีวิตจริง ๆ ของผู้คน แล้วก็สร้างความรู้สึกว่าประชาชนส่วนใหญ่กำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังในระบบที่เอื้อประโยชน์ให้คนแค่ไม่กี่กลุ่มเท่านั้น และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่ทางแยกที่สำคัญมาก ๆ ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนจะต้องตัดสินใจ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การเลือกระหว่างพรรคอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการเลือกระหว่างความรู้สึกสองขั้วที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การเลือกตั้งครั้งนี้ มันเลยอาจจะไม่ใช่การมานั่งชั่งน้ำหนักนโยบายบนกระดาษอีกต่อไป แต่การตัดสินใจบนพื้นฐานของความรู้สึกเป็นหลักเลยครับ ว่าความรู้สึกไหนมันรุนแรงกว่ากันในใจของผู้คน สไลด์นี้มันเหมือนกลั่นเอาความขัดแย้งทั้งหมดออกมาให้เห็นแก่นแท้ทางอารมณ์เลยนะครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันกำลังถูกเอาเปรียบอยู่เดี๋ยวนี้เลย กับอีกความรู้สึกหนึ่งที่ว่า มองไปข้างหน้าแล้วมันไม่มีอนาคตเลย จะเลือกแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้า หรือจะเลือกสร้างความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ละฝ่ายเนี่ยต่างก็ยื่นข้อเสนอที่ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกคนละด้านแบบตรงๆเลย ฝ่ายกระสุนก็จะบอกว่า อ่ะ นี่เงินสดเอาไปแก้ปัญหาปากท้องตอนนี้เลย ในขณะที่ฝ่ายกระแสก็จะบอกว่า นี่คือวิสัยทัศน์ที่จะแก้ไขระบบที่เป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดของคุณ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของสมรภูมิทั้งหมดนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามสุดท้ายข้อนี้นี่แหละครับว่า เมื่อความอยู่รอดเฉพาะหน้า มันต้องมาปะทะกับความหวังในระยะยาว อะไรคือสิ่งที่จะมีพลังมากพอที่จะกำหนดการตัดสินใจในคูหาเลือกตั้ง